บ่ได้มุ่งหวังไปที่ยอดกฐินเด้ ยอดกฐินสมัยนี้นี่มันบ่แม่นกฐินแท้เป็นบริวารกฐิน บริวารกลายเป็นหัวหน้าแล้วเดี๋ยวนี้ พอมาถึงสมัยใหม่นี่ ยอดกฐินกลายเป็นหัวหน้า ผ้ากฐินกลายเป็นบริวาร เพราะว่าคนไปให้ความสำคัญผิด คนเข้าใจผิด สมัยแต่กี้นี่ย่าจกเข็นใจอย่างต่างๆก็สามารถเฮ็ดได้มีบักเขือหน่วยหนึ่ง มีหมากไม้หน่วยหนึ่งบักฮุ่ง มีฮอด หยังก็ หมากเดือยเอามาประกอบ กล้วยอ้อยสอยปี กฐินโบราณสิเป็นจั่งซั้น หมายถึงความสามัคคี ในไร่ในนาผู้ขามีบักทั่วเด้อยาวคาศอกเลยล่ะโอ้ยเอามาเพาะมาโม่ หอยตักตาลอ้อมองค์กฐิน ผู้ขามีบักฮุงตัวพูดปลูกไว้แต่ก่อนเข้าพรรษา สุกพอดีเอามาห้อยตักตาลขอประกอบองค์กฐิน ผู้ขามีบักเดือยปลูกไว้แต่พุ่นแล้วเดือน6เดือน7พุ่นละ หัวที่สิมาออกเอามาห้อยตักตาลไว้เป็นนั่นกฐิน นั่นคือคำว่ากฐินเพราะว่ากฐินที่แท้จริงหมายถึงความสามัคคี พระพุทธเจ้าเพิ่นสนเข็มให้ ผู้เย็บผู้กะผู้ขีดผู้วัดผู้ย่อมพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรทำหน้าที่ซอยกัน เพิ่นจังค่อยว่ามันเกิดอานิสงส์หลาย สุขาสังคัสสะสามัคคีเพิ่นว่าความสามัคคี ของหมู่คณะ ย่อมนำความสุขมาให้ ย่อมนำความสุขมาให้ การเฮ็ดทางกฐินสมัยโบราณ ทางกฐินก็คือความสามัคคีนั่นเฮ็ดผู้เดียวบ่แล้ว เฮ็ดผู้เดียวบ่แล้ว ผู้มีขวานก็เอาขวานผู้มีมีดก็เอามีด นะผู้บ่มีหยังก็หาล้อหาเกียนไปแก้ไม้แก้หลัวออกจากทาง ขุดไม้ขุดตอสุมไม้สุมตอ เป็นทางกฐิน ต่อมาทางกฐินเหล่านั้น เพิ่นแหกไว้ซึ่งความสามัคคีแหกไว้ซึ่งความเจริญ บางสายก็กลายเป็นทางลาดยาง แต่ว่าทางอยู่หัววัดอาตมาคือสิบ่มีวาสนาได้ลาดยาง นำหมู่ ก็แนะนำว่าทางกฐิน พอได้อาตมามาปีนั้นก็ได้ยินข่าวว่าเป็นทางกฐิน โอ้เป็นตาได้บุญสำหรับผู้เฮ็ดทาง ทางกฐินก็คือทางขึ้นสู่สวรรค์ ก่อนสิทอดกฐินก่อนสินำกฐินไปทอดก็ปัดกวาดบ่ให้มันหก ปัดแต่เพียงอากาศเนี่ยล่ะมีตาดมี ฟอยมีไม้กวาดไม้หยังก็ปัดออกปัดไป ขจัดปัดเป่า มันมีแต่ความสามัคคี ซึ่งสมัยนี้ ทุนหลายเงินหลายแต่เฮ็ดกฐินบ่ถึงกฐิน เพราะว่าความสามัคคีมันลดลง โอ้เพิ่นเฮ็ดบ่ก็ได้แต่โอ้ซื่อๆยกมือใส่หัวซื่อๆบ่มาซอย บ่มามีส่วนร่วม แต่ความหมายของคำว่ากฐินเนี่ยก็คือความสามัคคีนี่ล่ะ แม้นสิเป็นเจ้าภาพผู้เดียวก็ตามสร้างเป็นเจ้าภาพหมดหมู่หมดคณะก็ตามสร้าง นะอานิสงส์มันก็หลายคืออาตมาว่านี่ล่ะ เทพบุตรเทวดา พระอินทร์พระพรหมชั้นใดก็ตามสร้าง บ่ต้องอาราธนาก็มาคำว่าบุญกฐิน นะ ฉะนั้นบ้านใดเมืองใดเฮือนใด ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพ บ้านนั่นเมืองนั่นเฮือนนั่น จังค่อยได้มี อานิสงส์มีพลานิสงส์ เบิ่งแต่พระเจ้าแผ่นดินเพิ่นเฮ็ด พระเจ้าแผ่นดินทุกๆพระองค์ ไปทอดวัดนั่นไปทอดวัดนี่พระองค์เสด็จไปเองก็มี พระองค์ให้องคมนตรีไปก็มีให้บรมวงศานุวงศ์ ให้สมเด็จพระคณิษฐาแน่ให้สมเด็จพระ อิหยังแน่แล้วเฮาก็จำบ่ได้ต้นยศถาบรรดาศักดิ์เพิ่นไปแทน เฮาบ่เคยเห็นว่าพระเจ้าแผ่นดินเสด็จไปทอดผ้าป่าเด้ สังเกตเบิ่งเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เบิ่งแหน่ข่าวในพระราชสำนักก็ได้ยามกฐินนี่ล่ะ เฮาสิเห็นเพิ่นเสด็จไปทอดกฐินเสด็จไปวางผ้าไตรเสด็จไปคันเพิ่นบ่ไปเองเพิ่นก็ให้ลูกให้หลานให้บรมวงศานุวงศ์เพิ่นป๊าดเฮาจังค่อยดีใจโอ้ เฮาก็ส่ำเพิ่นตัวนี้เฮาก็ได้เป็นเจ้าภาพกฐิน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้เพิ่นเป็นเจ้าภาพกฐินมื้อนี้ว่าเฮ็ดให้ลูกชายเพิ่นว่าจังซั่นล่ะ <laughs> เพิ่นไปนิมนต์ นะ บ่แม่นธรรมดาเด้ผู้เป็นเจ้าภาพกฐินผู้สามารถสิเป็นเจ้าภาพกฐินได้ ต้องมีใจบุญอีหลีแล้วก็เคยเฮ็ดมาแต่ภพก่อนชาติก่อน เคยเป็นเจ้าภาพมาแต่ภพก่อนชาติก่อนภพนี้ชาตินี้ใจดวงนั้น ความปิติความยินดีความอิ่มเอิบ ความพอใจความขวนขวายความแสวงหา โอ้ลูกเอ้ยหลานเอ้ยบ้านเฮาก็ พออยู่พอกินแล้วรถเลี้ยนเกียนล้อก็พอบ่มีหม่องสิจอดแล้ว เฮ็ดกองบุญจักกองในเปียงรถเลี้ยนเกียนล้อซุมนี้ตายไปแล้วเอาไปนำบ่ได้ตัว พ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่าตายายเฮาก็ตายไปแล้วให้หน้าฟ้าทางเพิ่นก็บ่ไปนำ เฮาก็สิคือพากันประมาทแท้ สละจักเล็กจักน้อยบ่ได้ขายเฮือนขายซ่านบ่ได้ขายรถขายเรือตัวในการเฮ็ดกองกฐินนี่ว่าซั่น เฮ็ดให้แม่นะนะเฮ็ดให้ นั่นนะนะอุทิศให้ผู้นั้นอุทิศให้ผู้นี้ ด้วยความเป็นบุญในใจได้จังค่อยกล้าเว้า ความเป็นบุญพอเว้าขึ้นปั๊บลูกเต้าเหลนหลานหล่อนแหล่นก็สาธุนำเอาเฮ็ดก็เฮ็ดตัว ได้ซ้ำใดก็ซ้ำเฮามีได้ซ้ำใดก็ซ้ำเฮาอย่างขี้ลาย แม้นเฮาสิ ได้ผ้าผืนหนึ่งว่าแต่บ่ให้ขาดบริขารอัฐบริขาร8ซึ่ง เพิ่นสิใช้ ใน สมณะ ของเพิ่นในการนุ่งการห่มในการ ปัจจุบันถอนวิกัปในการอธิษฐานพินทุส่วนใหญ่เพิ่นก็ผ้าสบงนี่ล่ะผ้าสบงผืนหนึ่งก็เป็นกฐินได้ แต่ว่าคนสมัยใหม่มันสิเอาแต่ผ้าสบงก็คือสิทุกข์สิยากแท้เพราะว่า สมัยแต่กี้เพิ่นตัดเย็บย้อมภายในมือนั่น คันสิไปเอาผ้าสังฆาผ้าจีวรนำให้ครบไตโอ้มันก็เฮ็ดบ่ได้แล้วมันก็เลยเวลาไป มันก็เลยเวลาไปเพราะฉะนั้นเพิ่นก็เอาแต่ผ้าสบงผืนหนึ่งนี่ล่ะเป็นตัวแทนขององค์กฐิน เริ่มจากตัด บางวัดคืออาตมาว่านี่ปลูกฝ้ายตั้งแต่เข้าพรรษา ใส่ปุ๋ยเสียหญ้าหยังต่างๆมันจนฝ้ายออกดอก มื้อนี้มื้ออื่นสิเป็นกฐินมื้อนี้สิโฮมมื้อโฮมนั่นแหละคือมื้อเข็นฝ้าย ตื่นเช้ามาก็เข็นฝ้ายเลยผู้เข็น เฮ็ดเคยเฮ็ดมาแล้วอาตมาเคยเฮ็ดมาแล้วตอนอยู่วังสามหมอแล้วอยู่ได้ล่ะ แล้วอยู่ประมาณ5 ทุ่มโอ้ได้อธิษฐาน ก่อนมันเลยเวลาไปอยู่ กับภายในนั่นอยู่ก็ถือว่านั่นแหละคือกฐิน ส่วนยอดกฐินซึ่งคนทุกมื้อนี้อ้างกันยอดกฐินบ่กล้าเฮ็ดกฐินย้อนว่ายอดมันสิบ่สูง นั่นคือความเข้าใจผิด นั่นคือความเข้าใจผิดคนสมัยนี้เอาเศรษฐกิจเอาธุรกิจมาถมบุญ เอาธุรกิจมาถมศาสนา เอาเศรษฐกิจทางโลกมาถมทางธรรม เฮ็ดให้ผู้ มีใจเบิกบานในศีลในธรรมบ่กล้า บางคนเฮ็ดเอาหน้าเด้ เฮ็ดเอาหน้ากฐินพระราชทานอยู่หั่นกฐินพระราชทานอยู่นี่ไปแล้วหอบไปแล้ว บ่มีก็ยืมอยากได้หน้า ยืมไปเฮ็ดบุญกฐินเพราะว่าใส่ซองหลายๆเพื่อให้ มีผลต่อผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เพิ่นเป็นเจ้าภาพอธิบดีมาเป็นเจ้าภาพ ลูกน้องก็เกณฑ์แล้วบัดนี้เกณฑ์กันใส่ซองหน่อยก็บ่คือ กฐินอธิบดีเพราะว่ากฐินผู้ว่ากฐิน รัฐมนตรีเพราะว่า มันก็เลยจังซั่นล่ะ คำว่าบุญมันก็เลยภาษาคนรวย เฮ็ดหลายปานใดคนในแข่งเขาเจ้าก็บ่ลนแต่ผู้ไทเฮาไปล่ะผู้สันดิ้นสันโดดผู้ดิ้นดิ้นดันดันไปนำ เพราะฉะนั้นอยากให้ทำความเข้าใจ นะทำความเข้าใจกับ คำว่ากฐิน นะทำความเข้าใจกับคำว่ากฐิน นะอานิสงส์ของกฐิน นะ ยังว่าบ่ได้เว้าชื่อเพิ่นจักเทื่อ คุณพ่อสำเนียงถาวร นะ กฐินเพิ่นอุทิศให้คุณพ่อสำเนียงถาวรดีใจนำแล้วอาตมาก็ดีใจนำคุณพ่อสำเนียงถาวร ผู้ใด ได้รับนะเป็นประธานาธิบดีในการเฮ็ดกองบุญกอง กุศลในมื้อนี้ คืออาตมาเว้ามานั่นล่ะ นะบ่ต้องไปคิดยากนะสมัยใหม่ โลกมันก็ไปส่วนโลก แต่ว่าโลกบ่ไปแต่โลกโลกมาทับถมธรรม โลกมาทับถมธรรม ธรรมก็เลย ถูกทับ แทนที่ธรรมสิออกก่อน โลกนำก้น บัดนี้โลกคือค่านิยม ขนบธรรมเนียม เหยียบย่ำธรรมไปหมด ก็ได้แต่สลดสังเวช เฮาก็เลยทำหน้าที่ของเฮาตามที่สิ ทำได้ ให้กำลังใจ ญาติโยมผู้เป็นเกี่ยวเนื่องกับคุณพ่อ สำเนียง ถาวร ผู้ เป็นเจ้าภาพมี คุณแม่บัวบานถาวร นางบุษบา นายวิรัตชัยหานิต บุตรสาวบุตรเขยนายวิรยุทธ์ถาวร นางวนิดา ชัยพร บุตรชายบุตรสะใภ้ ท่านเหล่านี้ก็มีใจใสศรัทธา โดยเฉพาะ คุณแม่บัวบานถาวร จิตใจเพิ่นเบิกบาน เบิกบานคือบัว บานเพื่อสิรับบุญบานเพื่อสิรับกุศล บานเพื่อหวังผล ในมรรค ในหนทางที่เพิ่นได้เปิดไว้ถางไว้ คุณพ่อสำเนียงเอ้ยมื้อนี้ถือว่าอาตมาก็ได้บุญ เพิ่นเหลียวเห็นคุณแม่บัวบานเพิ่นเหลียวเห็น ผู้สิเข้าใจบุญผู้สิเข้าใจกับคำว่ากฐิน สิมา ชี้แจงแถลงไขให้ญาติโยม ผู้มีใจใส่ศรัทธา มาได้เห็นแนวทางที่ถูกต้อง คำว่าบุญกฐิน ผู้อยู่ในศาสนาเท่านั้นที่เข้าใจที่สุดผู้ศึกษามาโดยตลอด ประพฤติปฏิบัติ เกี่ยวเนื่องกับสิ่งเหล่านี้มาโดยตลอดตั้งแต่บวชมาบ่เคยมีปีใดบ่ได้รับกฐิน ของอาตมาก็ได้ให้กำลังใจเจ้าภาพกฐินมาโดยตลอดมื้อนี้เป็นกรณีพิเศษ คุณแม่บัวบานถาวร เพิ่นก็ ให้เกียรติ ไปเอิ้นไปนิมนต์มาให้มา ชี้แจงแถลงไข ชี้แนะแนวทางเพื่อให้ กำลังใจแล้วก็มาเตือนสติ คุณพ่อสำเนียงถาวรด้วยญาณ วิถีอันวิเศษของคุณพ่อ รับรู้รับทราบกองบุญเด้อ อย่าไปคือสาวบุญมีเด้อพ่อใหญ่สำเนียงเอ้ยเจ้า <laughs> อย่าปฏิเสธเด้อ <laughs> เพิ่นถวายหน่อยถวายหลายอย่าไปว่าแล้วแต่ศรัทธาเพิ่น <laughs> บุญเจ้าหลายแล้วมื้อนี้เจ้าเป็นหลัก ผู้เพิ่นสิอุทิศให้เด้อ รับเอาคักๆโลดเสียงอาเสียงธรรมนี่เจ้าก็รับเอาคักๆโลด ลูกหลานน้องนุ่งมาเว้าสู่ฟัง เจ้าก็อย่าจะปฏิเสธโอ้ยเอาพระหยังมาเว้าเจ้าจะว่า ให้คอยเก็บดอกหวานอย่าไปเก็บดอกหวานบ้านเพิ่นมาบานเด้อ พระบ้านเพิ่นเว้าม่วนก็แม่นพระบ้านเพิ่น <laughs> ให้คอยวนเวียนเก็บดอกกระเจียวเขี้ยมหัวเพิ่นว่า บ้านเฮามีดอกกระเจียวก็เอาดอกกระเจียวนี่ละมาเว้าสู่กันฟัง เฮ็ดจังไดวาสนาเจ้าของบ่ได้พอดบ่ฮอดดอกหวาน ผู้อื่นเว้าก็คือผู้อื่นนั่นล่ะเพิ่นสิจริงใจจริงจำซะให้เฮาส่ำใด ไทบ้านเฮาก็เบิ่งกันไป ก็ขออนุโมทนาที่สุดของการชี้แจงแถลงไข มาตั้งแต่เบื้องต้น เว้าอานิสงส์ของการทำบุญ เว้าอานิสงส์ของการให้ทานเว้าอานิสงส์ของคำว่ากฐิน เพื่อให้กำลังใจแก่ญาติโยมผู้ได้ยินได้ฟัง บ่เฉพาะคุณแม่บัวบานหรือว่าคุณบุษบาคุณวิรัต คุณวิรยุทธ์หรือว่าคุณวนิดา ทุกองค์ทุกท่านทุกคนคุณพ่อคุณแม่ที่ได้ยินได้ฟังมื้อนี้ ให้เข้าใจความหมายของคำว่ากฐิน ผู้อยู่ในศาสนาที่เกี่ยวเนื่องกับกฐินมาโดยตลอด เห็นอานิสงส์ของผู้มาทอดก็ดีของผู้ได้รับ อันนั้นก็ดีมาโดยตลอดเกือบ40ปีแล้ว หายสงสัยในอานิสงส์อันนี้เว้นไว้แต่ว่าผู้ ล่วงลับไปแล้วเพิ่นสิเข้าใจส่ำใด ก็ด้วยความตั้งใจดีด้วยอำนาจ แห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ อำนาจของการปฏิบัติ ที่อาตมาประพฤติปฏิบัติมาโดยตลอดเกือบ40ปี ในศาสนานี้ อำนาจของที่อาตมากำลังเฮ็ดโบสถ์ อำนาจที่ได้ถวายดิน175ไร่และซื้อเติมอีก50กว่าไร่เป็น200กว่าไร่เพื่อสิเฮ็ดวัด มอบให้แก่พุทธศาสนา ความตั้งจิตตั้งใจในการบวชลูกบวชหลานบวชภิกษุสงฆ์องค์สามเณร สืบทอดพระศาสนา และอานิสงส์ที่ได้มีโอกาส มาชี้แจงแถลงไข เหตุผลกลใดยังค่อยมีคำว่ากฐิน ให้แก่ญาติแก่โยมผู้ใดตั้งจิตตั้งใจมาฟังในมื้อนี้ ขอเป็นพลวะเป็นปัจจัย ส่งหนุนเนื่องไปหาคุณพ่อสำเนียง ถาวร เดี๋ยวนี้ญาณอันวิเศษของคุณพ่อสำเนียงถาวร โดยการบอกกล่าวของแม่ธรณีโดยการให้สัญญาณจากเทพบุตรเทวดาผู้เพิ่นมีหูทิพตาทิพย์ ได้มาล่อที่สิรับส่วนบุญสุกุศลจากคุณแม่บัวบานพร้อมกุลบุตรลูกหลานของเพิ่นแล้ว ขอให้คุณพ่อสำเนียงถาวรจงได้รับอานิสงส์ส่วนนั้น และจงไปสู่สุคติที่ปรารถนา อย่าได้ของอย่าได้ค่าส่วนใดที่เป็นทุกข์คุณพ่อสำเนียงถาวรก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ส่วนใดที่เป็นสุคติส่วนใดที่เป็นความสุขเป็นทิพยสมบัติ เทวโลกสมบัติมนุษย์สมบัติอย่างต่างๆ คุณพ่อจงเลือกเอาเนื่องจากพระอานิสงส์ ของคุณแม่บัวบานพร้อมทั้งกุลบุตรลูกหลานของเพิ่นได้สร้างอานิสงส์ใหญ่คือกฐิน ย่อมเฮ็ดให้ญาณอันวิเศษของคุณพ่อสำเนียงถาวร สามารถที่จะเลือก ที่ที่จะไปจุติ ในที่ที่ดีที่สุดของมนุษย์ที่สามารถเลือกได้ อย่าได้มีความทุกข์อย่าได้มีความกังวลใดๆจงทุกประการสมควรแก่เวลาเอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ สาธุพ่อแม่ญาติธรรมทั้งหลาย กล่าวคำ สาธุการพร้อมกันเจ้าค่ะ หันธรรมยังสาธุการังกโรมาเส สาธุพุทธสุโพธิตา สา